สวัสดีครับผมคุณผู้ชมที่น่ารักนะฮะวันนี้มา แปลกนิดนึงนะเพราะว่าวันนี้ก็เป็นเวลาตี 2นะก็คือแบบว่าหิวข้าวนะก็ไม่รู้ว่าจะกินอะไรนะฮะ เข้าเซเว่นนะผม100 บาทนะผมก็ อิ่มได้นะ ก็จะมี บะหมี่ นะ20 บาทไข่ลวก16 บาท ไส้กรอก29 บาทแล้วก็มีเกี๊ยวกุ้งนะฮะ35 บาททั้งหมดก็100 บาทพอดีนะฮะ นี่เลยฮะ มุมกล้องอาจจะไม่ดีเท่าไหร่นะ อร่อย โอเคครับผมก็ กินอิ่มเรียบร้อยครับผม หมดเลยครับ ก็ถือว่า อร่อยนะผมถ้าเพื่อนๆถูกใจคลิปนี้ก็ กดไลค์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปต่อไปเลยนะครับผมสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ บ๊ายบาย